ก็เรียกว่าตารางตารางนะคะสำหรับที่เราจะเล่นเกมบิงโก วันนี้เราจะเล่นเกมบิงโกตัวเลขอาราบิกหนึ่งถึงสิบหกกัน โดยเราใช้ฝาขวดน้ำกับกระดาษลังนมนะคะ เด็กๆเขียนเลขหนึ่งถึงสิบหกทุกคนแล้ว เด็กๆคอยฟังว่าครูนัทเนี่ยจับฉลากอืมครูนัทจะมีกระดาษในตะกร้าของครูนัทจะมีกระดาษ กระดาษก็จะมีตัวเลขต่างๆเนี่ยอันนี้เลขอะไรแปดใช่ไหมเมื่อครูนัทหยิบเลขขึ้นมา เด็กๆก็หยิบฝาขวดน้ำของตัวเองมาวาง ถ้าคุณนัทหยิบเลขแปดเด็กก็มาวางตรงเลขแปดแบบนี้นะนี่อธิบายก่อน เดี๋ยวคุณนัทจะเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าจออีกอันหนึ่งให้เด็กๆดูนะ เด็กๆดูหน้าจอเล็กแล้วนะทีนี้ขออนุญาตเซตกล้องแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ดูหน้าจอเล็กนะคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเตรียมตัวให้ดีนะ พร้อมแล้วเตรียมตัวให้ดีนะ โอเค อันนี้จะเป็นเกมที่เราใช้เล่นเพื่อที่จะ เพื่อที่จะพัฒนาอะไรคะ ทักษะคณิตศาสตร์ ความจำเรื่องตัวเลขโดยที่ไม่นับเรียงหนึ่งสองสามนั่นเอง นะ โดยที่ไม่นับหนึ่งสองสามนั่นเอง อ่า ตอนนี้เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมตอบคุณนัทหน่อย ได้ยินไหมลูก ได้ยินนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เด็กๆได้ยินแล้วนะ ทีนี้คุณนัทก็จะมี คุณนัทก็จะมีอ่า ตะกร้านะคะ ทีนี้คุณนัทจะจับสลากแล้วนะ นี่ ในตะกร้าของคุณนัทจะจับสลากให้เด็กๆนะ
เดี๋ยวคุณนัท
เดี๋ยวคุณนัทขอเปลี่ยน
ขอแชร์
แชร์นะ
กันนะ กล้องก่อน
กล้องก่อน
แป๊บนึงนะลูกนะ
อ้าวได้ยินเอ่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ยิน
เอาใหม่นะ
เอาใหม่นะ
ทีหนึ่ง
ทีหนึ่ง
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
โอเค
โอเคได้ยิน
ได้ยินค่ะ
อ่าโอเคได้ยินชัดเจนใช่ไหม ขอเวลา
ขอเวลานิด
อ่ะคุณนัทจับฉลากตัวเลขขึ้นมาแล้ว
จืดจืด
ลุ้
ลุ้นยังลุ้นยัง
ไหน
ไหนใครถือ
ตัวเลขของตัวเองไว้แล้วบ้าง
อ่าถือตัวเลขของตัวเองไว้แล้วบ้าง ใครบ้าง
อ้าว
อ้าว
มีกระดานเรียบร้อย
เอาเอาดูนะคะ
เลขที่เด็ก
เลขที่เด็ก
เลขอะไร
อะไร
บอดตอบพร้อมกันที่เลขอะไรเอ่ย
บอด
เลขอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
ไหนพูดดังๆเลขแปดเก่งมากเลยอ่ะ
ดัง
เลขแปดค่ะเลขแปด
ทีนี้เราเอาฝาขวดนะคะ มาวางตรงเลขแปดวางเลย
บอกว่าสิบเอ็ดก็หนูก็วาง
เห็นหรือยังเอ่ยอ่ะต่อไป ต่อไปนะคะสิบแล้วนะนะ
ก็วาง
ดูตรงนี้นะอ่ะดูนัดกลางกระดาษแล้วนะเลขอะไรนะตึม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 เลขอะไรคะเลขอะไรเอ่ย
เอ่ย
เลขสี่อ่ะหยิบฝาขวดไปวางตรงเลขสี่นี่ของคุณนัทอยู่ตรงนี้ทำเหมือนคุณนัทหรือยังโอเค
สวยแล้วค่ะ
ต่อไปต่อไปต่อไปชุบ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 เดี๋ยวนะนะขอหยิบก่อนอะไรดีนะเลขอะไรดีนะขอหยิบพร้อมแล้วอันนี้ลุ้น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 เลขอะไรคะอ่าหยิบหยิบฝาเก่งมากหยิบฝาขวดไปวางตรงเลขห้าเหมือนคุณนัทเลย เหมือนหรือยังโอเคต่อไปค่ะขอหยิบก่อนนะขอหยิบก่อนนะครับ
ของไอติมไม่ครบอ่ะ
มันมีแปดฝาลูกทุกคนคุณครูแจกไปแปดฝาอ่าดูต่อไปค่ะหนึ่งสองสามปึ๊บเลขอะไรเอ่ย
ครับ
อ่าเลขหก
มันมันไม่พอจริงๆอ่ะ
คุณนัทให้คุณนัทให้ไปคนละแปดฝาหนูอย่าเพิ่งวางนะลูกตอนนี้วางกี่ฝา
เนี่ยมันมีแค่นี้ไม่พอ
ตอนนี้เราวาง
ตอนนี้เราวางไปแค่สี่ฝาเองนะ
เนี่ยมันไม่พอครับคุณนัท
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูก่อน เหมือนของคุณนัทในลูกจอเล็ก เหมือนหรือยังเอ่ยอ่ะ
ต่อไป
ต่อไป
ต่อไปนะคะอืมหาเลขก่อนหาเลขก่อนเอ๊ะเลขอะไรดีนะเลขอะไรดีนะเด็กนี่นัดหยิบก่อนเอ๊ะนัดหาก่อนนะจริงๆเราต้องจับฉลากนะอืมเมื่อกี้คุณปุ๊บชึบ
ของไอติมฝาของไอติมมันไม่ครบอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวดูวิธีการเล่นไว้ก่อน เลขเจ็ด
เจ็ดอ่ะ
พอเราหยิบวาง
เราหยิบวางตรงนี้
ดูนะ
ดูนะ
มันเรียงกันเลย เราก็ตอบบิงโก้ แสดงว่า
แสดงว่า
บิงโกแล้วค่ะ
โอเค นี่คือวิธีการเล่นบิงโก
โกนะคะลูก
เดี๋ยวเด็ก
เดี๋ยว
บิงโกแล้วค่ะ
สามารถทำฉลากแบบนี้กับกับคุณแม่ได้
ได้นะคะ
อ่าวันนี้ ว่า
ว่า
ลืมไหม
เฮ้ยบิงโกเล่นถ้าเล่นกันก็สนุกนะใช่ปะส่วนใหญ่ที่งานเราจะเล่นเอาของรางวัลเล่น
ว่าไงลูกว่าไง อ่าวันนี้คุณให้เล่น
วันนี้ สอง
วันนี้คุณนัทเล่นกับเด็กคนเดียวก่อนนะ
วันนี้ คุณ
มันจะไปเห็นแต่กินธรรมดาแล้วเขาบิงโกธรรมดาแต่ได้ตุ๊กตาไอตัวแม่งโง่เว้ยยายมันเหลืออีกตัวเดียวจะได้
ปิดปิดปิดก่อนปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนลูก
เขาประกาศมา
โอเค
โอเค
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวตอนนี้ฮัลโหลเด็กๆได้ยินไหมคะ ได้ยินยังเอ่ย
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณนัทก็จะเอ่อสอนเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ย รู้ว่าบิงโกเขาเล่นแบบนี้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยนรูปต่างๆ ได้ตลอดเวลาเลย สมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกเราก็สามารถทำได้นะคะ ได้ยินไหมคะลูกอ๋อเมื่อกี้คุณนัทลืมเชนเดี๋ยวนะคะมีใครยังไม่ได้เข้ามา
ได้ยินครับ
อ่า ได้ยินหมดแล้วเนาะโอเคค่ะอ่าตอนนี้นะคะเด็กๆเด็กๆจ๋าเด็กๆเด็ก ๆ สามารถที่จะทำเองแล้วเรียนที่บ้านได้นะ เด็กๆสามารถที่จะทำเองแล้วก็เรียนที่บ้านได้นะคะ ได้ยินไหมคะลูก ได้ยินไหมอ่าทำเองได้หลาย ๆ รูปแบบเลยนะคะ
ยินครับ
อ่าสามารถทำเองได้หลาย ๆ รูปแบบเลยนะคะ อืม วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร อืม อ้าวเห็น เห็นภาพไหมคะคุณครูแชร์อะไรไป เห็นภาพไหมลูก ใช่เลยเด็กๆคิดว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะ อืม คิดว่าเกี่ยวกับอะไรลูก
เกี่ยวกับครอบครัว
เออก็ใช่ เรายังอยู่ในครอบครัว เรายังอยู่ในครอบครัว ครอบครัวแสนสุขเก่งมากเลย หน่วยครอบครัวแสนสุขเหมือนเดิมนะคะ เรื่องการดูแลบุคคลในครอบครัว เมื่อกี้คุณนัทนำให้เด็กๆเนี่ยเล่นเกมต่างๆ รู้ไหมว่าเกมมันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราสามารถเล่นร่วมกับบุคคลต่างๆ ในครอบครัวได้ เด็กๆ ได้ยินเสียงของครูไหมเด็กๆ ได้ยินเสียงของครูนัทไหม
ได้ยินค่ะ
ค่ะทีนี้เด็กๆต้องเงียบด้วยนะเด็กๆไม่ต้องปิดไมค์ก็ได้เด็กๆเงียบก่อนถ้าคุณครูยังไม่ถามอย่าเพิ่งพูดนะคะกิจกรรมต่างๆที่เราทำในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเล่นกิจกรรมดูหนังดูทีวีเล่นเกมด้วยกันหรือการอะไรคะการทานข้าวการทำกับข้าวนั่นเป็นกิจกรรมสำคัญนะคะที่เราจะมีความสุขสนุกสนานร่วมกับคนในครอบครัววันนี้เรามาดูกันเรื่องการดูแลบุคคลต่างๆในครอบครัวทำยังไงดีล่ะเนี่ยคนหนึ่งที่เขาจะมีหน้าที่ดูแลเราตลอดเลยเห็นไหมคนนั้นก็คือคุณแม่นั่นเองตอนเล็กๆเห็นภาพไหมเนี่ยคุณแม่เพิ่งคลอดลูกมาเนี่ยเบบีเบบีแล้วก็มีลูกคนโตเนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะดูแลน้องคนเล็กพี่คนโตก็จะคอยดูแลน้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลนั่นเองเห็นไหมแม่เขาดูแลเราตอนเล็กๆนะตอนเราเล็กๆเราแบเบาะอย่างเงี้ยเดินยังไม่ได้เลยลุกยังไม่ได้เลยกินอะไรก็ไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือร้องแว่แว่แว่อย่างนี้อย่างเดียวเลยคุณแม่ก็จะเอานมให้ดื่มเอาน้ำให้ดื่มพี่ก็จะคอยดูแลเห็นไหมแว่แว่แว่ไม่รู้เลยเป็นไข้ตัวร้อนคุณแม่ก็จะฟูมฟักดูแลเราเห็นไหมตอนเด็กๆคุณแม่ดูแลเราแล้วนะมาดูตอนต่อมานี่นอกจากพ่อแม่ดูแลเราแล้วพ่อแม่ยังมีหน้าที่ส่งเสียให้เราเรียนอีกเนี่ยการดูแลเห็นไหมเนี่ยคุณแม่มายืนรอดูเลยจำไม่ได้เลยเนี่ยแม่ใครนะมองสิมาส่งเรามาเรียนหนังสือเนี่ยเดินทางพานั่งรถหรือจูงมือเดินมาส่งที่โรงเรียนแล้วก็คอยดูให้ลูกเดินเข้าโรงเรียนไม่คลาดสายตาเลยแล้วเวลาลูกเรียนก็จะถามว่าน้องเรียนเป็นยังไงบ้างก็เฝ้าดูแลเด็กๆนะคะแล้วก็น้องอ่านหนังสือได้ไหมเห็นไหมพ่อแม่ดูแลเราส่งเสียให้เราเรียนนะส่งเสียให้เราเรียนดูแลเราตั้งแต่เราแบเบาะจนเราโตอายุเข้าสี่ขวบห้าขวบเด็กๆเข้าโรงเรียนพ่อแม่ก็ดูแลเราต่อให้เราเรียนสอนให้เราทำงานต่างๆดูซิรูปภาพใครบ้างเนี่ยสอนให้เราทำสิ่งที่คุณครูบอกไปอ้าววันนี้คุณครูบอกว่าให้เด็กๆนะคะฝึกทำกับข้าวพ่อแม่ก็ลงมือช่วยสอนเลยเห็นไหมพ่อแม่ก็สอนให้เราทำสิ่งต่างๆเพื่อเราจะได้ทำเป็นเห็นไหมคะนี่แต่ละคนก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่จึงจะได้ทำงานร่วมกันอย่างดีเห็นไหมสอนให้ลูกทำงานบ้านสอนให้ลูกซักผ้าพับผ้ากวาดบ้านทำกับข้าวเห็นไหมคะ นอกจากนี้นอกจากสอนให้เราทำงานต่างๆแล้วพ่อแม่ก็ยังเป็นผู้หาเงินเห็นไหมเนี่ยภาพใครก็ไม่รู้ มีนากับใครเนี่ยน้องมีนากับใครเนี่ยคุณนัทไม่รู้จัก
เจ้าขาค่ะ
ให้เงินมาโรงเรียนทุกวันเลย เห็นไหมหาเงินให้เราแล้วต้องให้เงินเราเนี่ยนี่พี่อนุบาลสองให้เงินเด็กๆมาลงทุนทำกิจกรรมกับโรงเรียนเห็นไหม พ่อแม่นะดูแลเราตั้งแต่แรกเกิด ตั้งแต่แรกเกิดแล้วก็ส่งเสียเราเรียนให้เงินเรานี่คือพ่อแม่นะคะ ไปดูต่อมา นี่พาเราไปเที่ยวที่ต่างๆนี่พานี่ครอบครัวนี้คุณแม่พาลูกๆไปเที่ยวทะเล พาไปเที่ยวน้ำตก แล้วก็พานี่ครอบครัวคุณนัทเห็นไหม พาไปเที่ยว ที่ไหนวังพญานาคเห็นไหมคะ นี่พาไปเที่ยวตามที่ต่างๆ อันนี้นะคะก็คือ เราดูแลคนในครอบครัวพ่อแม่ดูแลเราตอนเด็กพาเราไปเที่ยวตามที่ต่างๆในตอนเด็ก พอคุณนัทโตมาเห็นไหมคุณนัทก็พาคุณพ่อคนนี้คือคุณพ่อคุณนัท พาคุณพ่อคุณนัทไปเที่ยวบ้าง เหมือนเด็กๆเลยที่ตอนเล็กๆคุณแม่ดูแลเด็กๆมาให้นมป้อนข้าวดูแลเด็กๆแล้วพอเด็กๆโตขึ้นเด็กๆก็อะไรคะ เด็กๆก็ทดแทนบุญคุณด้วยการช่วยงานบ้านพับผ้ากวาดบ้านถูบ้านอันนั้นก็คือสิ่งที่เราดูแลเด็กดูแลพ่อแม่เหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราดูแลน้องใครมีน้องดูแลน้องเท่ากับเราดูแลคนในครอบครัวเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ ไปดูกันนี่ วันหนึ่งเด็กๆเคยเป็นอยู่แล้วแหละ เวลาเด็กๆป่วยเห็นไหมใครที่จะดูแลเด็กๆก็แม่แล้วก็พ่อนะคะพ่อแม่ก็เฝ้าดูแลเด็กๆยามเด็กๆเจ็บป่วยไม่สบายลูกกินไม่ได้ก็ทุกข์ใจ โอ้ยลูกเป็นอะไรเนี่ยกินไม่ได้เลยตัวผอมมากเลย อดหลับอดนอนกลางคืนไม่ได้นอนเลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้องคอยแตะตัวลูกมีไข้ไหมคอยเช็ดตัวเด็กๆเคยจำได้ไหมว่าพ่อแม่ดูแลดูแลเราแบบนี้เคยจำได้ไหมคะ ไหนใครเคยจำได้บอกหน่อยนะยกมือหน่อยใครเคยจำได้ อ่าเห็นไหมพ่อแม่เหนื่อยมากเลยนะในการดูแลเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราโตขึ้นนี่ไง เนี่ยตอนนี้นะคะเด็กๆเห็นภาพไหมตอนนี้คุณพ่อของคุณนัทไม่สบาย ป่วยเข้าโรงพยาบาลพี่ชายคนนี้เป็นพี่ชายของคุณนัทนะ เป็นลูกของเนี่ยเป็นลูกของคุณลุงคนเนี้ย อันนี้เป็นน้องชายของคุณนัทเป็นลูกเหมือนกันลูกก็ต้องดูแลพ่อแม่ เวลาพ่อแม่เจ็บป่วยเห็นไหม เหมือนที่เมื่อวานสอนเลยเวลาพ่อแม่เหนื่อยลูกก็ต้องดูแลเหมือนกัน เราจะต้องทดแทนพระคุณบุญคุณดูแลคนในบ้านเรา เวลาแม่ป่วยเด็กๆก็ดูแลได้ เวลาแม่บอกเมื่อยเด็กๆก็นวดพ่อแม่ได้ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก ไหนใครเข้าใจยกมือหน่อย ยกมือหน่อย เก่งมากเลย อันนี้เป็นหน้าที่ของลูกนะ ไปดูต่อมาเลย นี่ นอกจากนั้นเด็กๆรู้ไหมเวลาวันเกิดเด็กๆอ่ะ เมื่อวันก่อนคุณนัทเห็นวันเกิดน้องอิง คุณพ่อคุณแม่ก็ทำอะไรคะ ให้เค้ก ให้เด็กๆได้เป่าเค้กวันเกิดนะคะ Happy Birthday เด็กๆรู้สึกเป็นยังไง มีความสุขใช่ไหม เหมือนกันเลย อันนี้วันสำคัญของคุณพ่อคุณนัทก็คือวันเกิดของคุณพ่อคุณนัท ลูกๆทุกคนเลย เห็นไหม คุณพ่อแก่แล้ว เนี่ยแก่มากเลย ลูกๆทุกคนก็เลย Happy Birthday กลับ เห็นไหม เราเคยได้รับมายังไง เราก็ดูแลท่านแบบนั้น ไม่ใช่ไม่ดูแลทุกอย่างมันเป็นความสุขทางจิตใจนะคะลูก เหมือนเวลาเรามีคนมา Happy Birthday ให้ เรารู้สึกเป็นยังไง ไหนตอบคุณครูหน่อย ก็ย่าค่ะ เวลาพ่อแม่ อ่า เวลาพ่อแม่ทำเค้กวันเกิดมาให้กอย่ากอย่ารู้สึกเป็นยังไง เสียใจ
ดีใจ
ดีใจ ใช่ แล้วรู้สึกมีความสุขไหมลูก มีความสุขไหมคะ
มีความ
ใช่ อ่ะ ต่อไปคุณนัทถามหน่อย ถามน้องน้ำฝน น้ำฝนขา แล้วถ้าวันเกิดแม่ ถ้าวันเกิดของคุณแม่น้ำฝนน่ะ น้ำฝนคิดว่าน้ำฝนจะทำยังไงให้คุณแม่ดีใจ ลองตอบสิ
ไม่รู้แบบ
ไม่รู้ อ่ะหนึ่งอย่างที่เด็กจะตอบ เด็กๆทำได้ เด็กๆว่าเด็กๆบอกรักเนี่ย พ่อแม่ดีใจไหม อ่า
ดีใจ
และเด็กๆไม่ดื้อเนี่ย เด็กๆไม่ดื้อ พูดจาเพราะๆ พ่อแม่ดีใจไหม ใจไหม ดีใจเหมือนกันเลยเนี่ย เห็นไหม ทุกคนเลยสามารถตอบแทนบุญคุณได้นะคะ สามารถดูแลบุคคลในครอบครัวได้ อย่างเช่นน้องมีตังอยู่กับคุณยายใช่ไหมคะ สมมุติวันนี้คุณยายรู้สึกเมื่อยจังเลย แล้วคุณยายบอกว่าคุณยายมีกับข้าววางอยู่ที่โต๊ะ คุณนัทถามน้องมีตังนะ คุณยายรู้สึกเมื่อยเหมือนจะไม่สบาย น้องมีตังจะทำยังไงดีล่ะ จะตอบแทนจะดูแลคุณยายยังไงดี อ่า มีตังเปิดไมค์แล้วตอบคุณนัทหน่อย มีกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะแต่
นวดแขนนวดขาให้เขาค่ะ
อ่า นวดแขนนวดขา เดี๋ยวมีตังฟังใหม่ ถ้าคุณยายยังไม่ได้ทานข้าวเลย แล้วคุณยายมีมีคนซื้อกับข้าววางไว้ที่โต๊ะแล้ว แต่คุณยายลุกไม่ไหว น้องมีตังจะทำยังไงคะ จะดูแลคุณยายยังไง คุณยายหิวข้าวมากเลย น้องมีตังจะทำยังไงคะ
ทำกับข้าวให้คุณยายกินค่ะ
อ่า หากับข้าวให้คุณยายกินเก่งมาก อ่ะคุณนัทถามน้องไอริน อ่า ไอรินตอบนะ สมมุติว่าวันนี้คุณพ่อนะ คุณพ่อกลับจากที่ทำงาน ฟังนะ คุณพ่อเราจะดูแลคุณพ่อยังไง คุณพ่อกลับจากที่ทำงานแล้วเปียกฝนมา ยืนอยู่หน้าห้องเนี่ย เปียกฝนมาเลย โดนฝนตกใส่ น้องไอรินคิดว่าน้องไอรินจะดูแลพ่อยังไง ตอนที่พ่อยืนอยู่หน้าห้องแล้วเปียกเนี่ย อ่า ทำไงดีคะ
เปลี่ยนเสื้อให้พ่อค่ะ
โอ้เก่งมากเลยเห็นไหมอ้าวถามคุณนัทถามไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนที่คุณนัทสอนด้วยคุณนัทพยายามเชื่อไม่ให้เด็ก อ่า พยายามให้เด็กคิดถึงชีวิตของเด็กเองนะอ้าวน้องจอจอเปิดไมค์ครับ จอจอเปิดไมค์ครับ สมมุติว่าวันนี้คุณแม่น้องจอจอนะ ต้องไปฉีดยาแล้วไม่สามารถพาน้องภูภูไปได้ แต่น้องจอจอต้องอยู่บ้านกับคุณพ่อแล้วก็น้องภูภู วันนั้นคุณพ่อต้องลงไปข้างล่าง น้องจอจอจะทำหน้าที่อะไร ที่จะช่วยให้พ่อเบาใจ
ดูแลน้อง
อ่ะตอบสิลูก
ดูแลน้องครับ
โอ้เก่งมากเลย นี่แหละสิ่งที่เด็กต้องดูแลบุคคลในครอบครัว อ่ะคุณนัทถามน้องเกล น้องเกล สมมุติว่าวันนี้คุณแม่ล้างจานคว่ำจานไว้จนแห้งแล้วนะคะ แล้วน้องเกลเห็นแม่แม่งานยุ่งมากๆเลย น้องเกลจะทำยังไงกับจานอันนั้นดีจึงจะ เป็นการดูแลช่วยเหลือคุณแม่ได้อ่ะไหนตอบคุณนัทหน่อย
เก็บจานค่ะ
เก็บจานถูกต้องเลยทุกอย่างเห็นไหมเราสามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมีนาอ่ะมีนาเปิดไมค์คุณนัทถามน้องมีนานะคะ น้องมีนาวันนี้ที่บ้านของน้องมีนา คุณแม่รีบตื่นมากเลย แล้วรู้สึกว่าตื่นสายแล้ว แต่ผ้าห่มยังไม่ได้พับเลย แล้วต้องรีบไปทำงานคุณแม่ต้องรีบอาบน้ำไปทำงานให้ทันเวลา น้องมีนาจะทำยังไงที่จะเป็นการดูแลช่วยเหลือแม่
พับผ้าค่ะ
พับผ้าเก่งมากอ่ะต่อมาน้องไอติม ไอติมฟังนะ วันนี้ไอติมอ่ะอยู่ร้าน อยู่ร้านขายเสื้อผ้ากับ กับคุณพ่อใช่ไหม แล้ววันหนึ่งคุณพ่อต้องเอาของไปส่งลูกค้าเยอะแยะเลย แต่มันมีถุง
ไม่ใช่ครับคุณอาจารย์กับพี่ๆแล้วก็เจลลี่หมาม้าเนี่ยนะครับเจอกับพี่ๆนะครับ
ไอติมฟังก่อน
หลัง
ไอติมฟังโจทย์คุณนัทก่อน คุณนัทสมมุติเหตุการณ์ สมมุติว่าคุณพ่อเนี่ยจะต้องเอาถุงของต่างๆ ไปส่งที่โรงเรียนวัดมหาร แล้วถุงของอันนั้นน่ะหล่นลงมา ไอติมจะทำหน้าที่ยังไงที่จะดูแลช่วยเหลือพ่อ
ไอติมจะหยิบไอติมจะหยิบถุงให้พ่อครับ
ถูกต้องครับ อันนี้คือการดูแลช่วยเหลือง่ายๆเลยที่เราสามารถทำได้ทุกวัน มาคนสุดท้ายน้องทีอ่ะน้องทีเปิดไมค์ครับ
นี่คุณแม่
ทีเปิดไมค์ครับ น้องทีคุณนัทถามว่า ถ้าวันนี้ วันนี้ฟังนะ คุณแม่ ถือของมาจากตลาด แล้วก็เต็มมือเลยกำลังจะเข้าบ้านกำลังจะเข้าบ้าน น้องทีจะทำยังไง คุณแม่ห้ามบอกนะ น้องทีมองกล้องให้คิดเอง อ่ะน้องทีจะทำยังไง เวลาคุณแม่จะเข้ามาบ้านเนี่ย ของเต็มมือเลย แต่มีอย่างหนึ่งที่คุณแม่เนี่ย หอบเอาไว้เนี่ย น้องทีจะทำยังไงดีอ่ะจะช่วยแม่ยังไงดี จะดูแลแม่ยังไง แบ่งเบาแม่ได้ยังไง ของที่อยู่ล้นเต็มมือแม่เลยอ่ะตอบหน่อยครับ
โอ้เพื่อน
ไอติมปิดไมค์ก่อนลูกตอนนี้น้องทีตอบอยู่อ่ะน้องทีตอบหน่อยจะทำไงครับ ถึงจะช่วยแม่ได้อ่ะ ทำไงดีลูก อ่ะทีมองกล้องคุณนัทสิทีมองกล้องคุณนัทครับ จะช่วยแม่ยังไงอ่ะ
ของ
ช่วยถือของถูกต้องเลยอ่ะปรบมือให้ทุกคนเลยเห็นไหมคุณนัทตั้งคำถามไม่เหมือนกันเลยเด็กๆตอบได้หมดเลย อันนี้เป็นการดูแลคนในครอบครัวของเรา ง่ายๆเลยนะคะ ที่เราดูแล ได้ทุกวันเลยและไม่ต้องเสียเงินด้วย แค่เราเป็นเด็กดี ดูแลเอาใจใส่นะคะ ดูแลความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่เอาวันนี้เรามาดูกัน อ่าเรามามีกิจกรรมทบทบทวนความรู้ของเรานะคะ ก็คืออะไรคะ มาดูค่ะ เล่มนี้นะคะเด็กหยิบขึ้นมาหรือยังนี่ เมื่อกี้เด็กๆตอบคุณนัทได้ทุกคนเลยเรื่องการดูแลบุคคลในครอบครัวนะคะ นอกจากนั้นเห็นไหมเหมือนที่คุณนัทบอกไหม
คุณขาหนูอยู่ข้างล่าง
ไม่เป็นไรค่ะ หนูดูไปแล้วหนูไปทำตาม เขาบอกว่าในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าวันนี้วันเกิดน้องพีเด็กๆฟังนิทานเรื่องนี้นะ ฟังแล้วเด็กๆคิดว่ายังไง เดี๋ยวฟังตั้งใจฟังนะ เอ๊ะคุณนัทไม่ได้ถามน้องอิงเหรอ น้องอิงเข้ามานานหรือยังคะ ฮัลโหลน้องอิง น้องอิงเข้ามานานหรือยัง น้องอิงเข้ามาเรียนนานหรือยัง อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอิงฟังอันนี้นะ คุณนัทถามว่าวันนี้วันเกิดน้องพี คนนี้เขาชื่อน้องพีเห็นไหมอายุสี่ปี พ่อแม่และพี่ซีเนี่ยเขามีพี่พี่สาวชื่อพี่ซี ให้ของขวัญวันเกิดน้องพี น้องพีดีใจไหว้พร้อมกล่าวคำขอบคุณ แล้วบอกว่ารักครอบครัวที่สุดในโลก เด็กๆว่าจากการฟังนิทานอันเนี้ย มันเหมือนกับชีวิตเราตรงไหนบ้างอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับเด็กๆบ้างไหมเกี่ยวกับของขวัญวันเกิดที่คุณพ่อคุณแม่หรือพี่ให้เราอ้าวน้องอิงตอบหน่อยเหมือนกับน้องอิงบ้างไหมลูก เหมือนไหม เหมือนแล้วเวลาน้องอิงได้รับของขวัญวันเกิด หรือว่าได้รับเค้กวันเกิดน้องอิงรู้สึกเป็นยังไงคะ ฮัลโหลน้องอิง รู้สึกเป็นไงลูก อ่าสายน้องอิงหลุดนะคะ เด็กๆเห็นไหมทุก ทุกคนเลยเวลาได้รับความรักจะรู้สึกดี เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยในครอบครัวต้องมีความรัก แล้วเด็กๆรักเชื่อฟังพ่อแม่นั่นคือการแสดงออกถึงความรักนะคะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนชื่อตัวเองนะ แล้วก็เขียนตรงเนี้ยอจุดสองหลังจากนั้นให้เด็กระบายสีให้สวยงาม เห็นไหม ให้สวยงามนะคะ วันนี้มีตรงนี้เองนะในในเล่มนี้นะคะ ทบทวนเกี่ยวกับเรื่อง ความรักความผูกพันการดูแลกันในครอบครัวนะคะ ต่อมามีอีกหนึ่งเล่ม แอนแอนแอนอันนี้นะคะให้เด็กๆอ่าน อ่านอะไรคะสระ สระอีพูดตามนะคะสระอีมีหนึ่งขีด พูดตามดิลูกสระอีมีหนึ่งขีด
สระอีมีหนึ่งขีด
อ่ะตรงนี้ดออีดี อ่านตรงนี้
รออี
ดออีดี
รออีลี
ตออีตี
ตออีตี
มออีมี
ออีมี
ปออีปี
ตอ
ปออีปี
ปออีปี
สออีสี
จออีสี
เด็กๆดูวิธีการเขียนสระอีนะคะ วิธีการเขียนสระอีเนี่ยหลายคนเลยมักเขียนผิด เด็กๆต้องดูก่อนนะ วิธีการเขียนสระอีดูคุณนัทนะ ต้องลากเส้นจากตรงนี้เห็นไหมลากตามจุดมาแบบนี้ แล้วก็โค้งมา แล้วก็ลากยาวขึ้นไปแบบนี้นะคะ อันนี้พอเด็กๆเขียนเสร็จเด็กๆก็พูดสระอี เห็นไหมลากจากตรงนี้ ลากคุณนัทอาจจะลากไม่สวยนะเพราะคุณนัทใช้เมาส์ เห็นไหมแต่เด็กๆเขียนกับดินสอเด็กๆเขียนให้ตรงนะคะ คัดตามรอยตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วก็มาเขียนตรงนี้เวลาเขียนไปต้องพูดไปนะคะ สมมุติเราเขียนดอเด็กเราก็พูดดอ เขียนตามคนนัทนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลบก่อนไม่สวยเลย ถ้าเราเขียนดอเด็กเราก็พูดดอเห็นไหมดอเราเขียนสระอีเราก็พูดอี อ่าแล้วเราก็อ่านว่าดออีดีแบบนี้นะคะดออีดีเด็กๆเขียนไปพูดไปเขียนไปพูดไปนะคะ ทุกตัวเลยเด็กๆก็จะเขียนเป็น แล้วก็อ่านเป็นนะคะ การบ้านของเด็กวันนี้มีแค่นี้ ถ้าใครอยากเล่นเกมบิงโกกับเพื่อนๆ หรือว่าคุณครู เดี๋ยววันหลังคุณนัท จะสอนเพิ่มนะคะ สามารถที่จะทำที่บ้านได้นะคะทำที่บ้านแล้วเปลี่ยนตัวเลขได้นะคะ อ้าววันนี้ อ่าเด็กๆฟังนะ วันนี้ภาษาไทยตรงนี้เด็กๆเขียนตามไม่ต้องระบายสี แต่หน้าที่คุณนัทให้ระบายสีก็คือหน้าอะไรคะเมื่อกี้หน้าอะไรลูก หน้าแรกที่เป็นหน้า อวยพรวันเกิดนะคะ น้องพีนะ ให้ระบายสีหน้าอวยพรวันเกิดหน้าเดียว เข้าใจหรือยังคะ เข้าใจหรือยังคะโอเคค่ะ
เข้าใจค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ จบการสอนแล้วเด็กๆเข้าเรียนตามวันนี้เด็กๆไม่ปิดไมค์หลายคนแต่เด็กๆเคารพตัวเองเคารพคุณครูก็คือไม่พูดแทรกเก่งมากๆเลย น้องอิง เมื่อกี้คุณนัทถามน้องอิงนะว่าน้องอิงรู้สึกยังไง ถ้าเวลามีคนมาอวยพรวันเกิดเรารู้สึกยังไงคะ รู้สึกไง
รู้สึกดี รู้สึกดีค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้น้องอิงไม่ได้ตอบตอนคุณนัทถามอะน้องอิงไม่มัน
ดี
ดีใจ
คุณครู
นะเพราะนั้นเราอยากให้บุคคลในบ้านเราดีใจทุกคนหรือว่ามีความสุขทางใจ เราก็ต้องพูดดีทำดีนะคะ แล้วก็ดูแลความรู้สึกของพ่อแม่ด้วยการช่วยเหลืองานนะคะ ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆตั้งใจเรียนเนี่ย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายกันค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดี